สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับบังตุ้ยคนพัทลุงนำท่านผู้ชมมาชมวิว ภาพบรรยากาศที่นี้นะครับที่นี้ก็เรียก พรุโต๊ะเด็มนะครับ พรุโต๊ะเด็มตั้งอยู่ที่บ้านชรัดนะครับถนนไส้ หัวถนนทานจวยตุงนาชีนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านชรัดตรงนี้นะครับ อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นได้หลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นที่ออกกำลังกาย ที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ เป็นเทจุดพักรถก็ได้นะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาอำเภอกงหรานะครับมาเดินทางไกลๆเหนื่อยกับการเดินทางนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาแวะพักรถพักผ่อน สูด ให้ใจกับบรรยากาศที่สดชื่น แล้วก็เย็นสบายแบบนี้นะครับดังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ บริเวณพรุโต๊ะเด็มมี อาณาเขตที่กว้างนะครับกว้างมากอันนี้เป็นมุมสูงค่ะเลยว่าไม่ค่อยกว้างเท่าใดแต่ถ้าสมมติว่าเรามายืนอยู่บริเวณที่ริมถนนที่หลางๆนะครับจะมีบริเวณที่กว้างนะครับ เหมาะแก่การออกกำลังกาย เดินชมวิว แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ทางพื้นที่นะครับเดินผ่านทางผ่าน ถนนเส้นนี้เดินทางผ่าน ตัว บ้านชรัดนะครับก็แวะเข้ามาพักผ่อนแวะเข้ามาพักรถ แวะเข้ามาพักเหนื่อยชมบรรยากาศเย็นสบายสดชื่นแบบธรรมชาติธรรมชาติได้ที่พรุโต๊ะเด็มที่นี่นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศมุมสูงที่อยู่รอบๆบริเวณพรุโต๊ะเด็มตรงนี้นะครับ ก็สวยงามมากทีเดียวนะครับ ตอนที่บังตุ้ยมาถ่ายทำตอนนี้เราประมาณที่เจ็ดครึ่งว่าเช้านะครับ ก็จะเห็นสายหมอก จะเห็นแสงตะวันอ่อนๆสายลม แล้วก็ ภูเขานะครับ ป่าไม้ สลับกับ บริเวณพรุโต๊ะเด็มตรงนี้สวยงามบอกซะไม่ได้เลยนะครับ มีที่นั่ง มีที่พักผ่อน มีที่รับประทานอาหารไว้คอยให้ท่าน มานั่งพักผ่อนสำหรับท่านที่ให้การมาเยือน หรือว่ามี สถานที่ออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชมผ่านมาก็แวะได้ นะครับ นี่คือพรุโต๊ะเด็ม ที่บ้านชะรัดกงหราพัทลุงนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกันเลยกันนะครับ ถ้าต้องการที่จะเรียกใช้บริการบังตุ้ยเรื่องราวของการถ่ายภาพมุมสูงถ่ายวิดีโอมุมสูงก็สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ จะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ทร้านอาหาร แล้วก็งานพิธีต่างๆนะครับ ส่วนงานพิธีต่างๆนี้ วิดีโอมุมสูงนี้รับวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ ภาพถ่ายมุมหลังจะไม่ได้รับนะครับ รับเฉพาะงานวิดีโอนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่คือ พรุโต๊ะเด็มที่บังตุ้ยนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ